สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้พาพี่น้องเบิงเพชรบูรณ์ครับ
สวนบ่ สวนบักขามหวาน
บักขามหวานลายๆครับ
สวนบักขามหวาน
แต่อยู่นี่ผมมีสวนยางวะเนาะ
โอ้ยบ่มีแหละ
เพิ่น ปลูกใบยาสูบ ปลูกต้นหอมปลูก บักเขีย ปลูกสุยางครับที่ขายได้ที่กินได้ โอ้
อีก็โล่งหลายโอ้
พริก อันนี้มันไถแล้วมันนะ
โอ้ปูมันนะ
อันนี้อย่างก็ได้
มันแล้ว
มันนั่นนะ
มัน
บ่มีพื้นที่ว่างเลยปลูกสุยาง
มี มีแต่มันกับมัน มะขามหวาน
แล้วก็ปลาสักเนี่ยปลาสักเนี่ยเห็นหลายอยู่
อ่า
โอ้ตามขามวัด
โอ้เป็นไรครับ
ลายลายประคำวัด
นี่แหละมะขามหวานก็มาจากเพชรบูรณ์แล้วครับ ขึ้นชื่อ
ลงน้ำลงน้ำตาลอยู่เสร็จ ไม่จะพูดไป
เอ้าอ้อยก็มีเห็นอ้อยอยู่
มันจะหน่อยวะอ้อยวะ
หน่อย
แล้วอยู่นี่เพิ่นบ่เลี้ยงสัตว์ปะเนาะ
บ่
บ่คือศรีสะเกษเลยหัวยังบ่ทันได้เห็นโตอยู่
บ่มีเลย
หัวควายบ่มีเลย เพิ่นอาจจะพื้นที่มีแต่พื้นที่การเกษตร
เนี่ย
เพิ่นก็เลยบ่ได้เลี้ยงปศุสัตว์ปานใด เพราะว่าเดี๋ยวมันนี้ไปลงข้าวโพดเพิ่นนี้มันบอก
แม่น
นี่ข้าวโพดอันนี้ก็ปลูกบางนี้ปลูกข้าวโพด
มาบักเขือ เอ๊ะให้น้ำหมอเขาจอดสั้นสอง
เนี่ยมองการสั้นก็
โอ้แม่นบอกนี่ด้วยเนี่ย
แม่น
เออแม่นเว้ย
บ่มีหนู <laughs> เสียดายไร
โอ้มีฮอดข้าวโพด
ชาวบ้านเพิ่นว่าแต่คนบ้านเพิ่นอยากกินเพิ่นก็ยังได้ซื้อกินเอา <laughs> บ่มีหม่องหา ก็แต่ก็คือถือสารเคมีหลายนี่แหละก็ทั้งข้าวโพดทั้งเมี่ยงก็มีแต่สารเคมีนะ เรื่องรีโบยูแหละหนูก็ได้ โอ้แต่เศรษฐกิจบ้านเพิ่นดีว่ะ รถไถหลังละสองคันสามคันรถเกี่ยวรถอย่างประเทศเกษตรหลายเนาะ
เศรษฐกิจเขาดี
ถามว่าใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมีลูกมีเต้าเนี่ยบ่ได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยหรอกมั้งคนเราเนี่ย
บ่เลยอะ ก็เฮ็ดการเกษตรนำพ่อนำแม่นี่แหละ
มากันเออ เอาพวก แอบทุเรียนก็เริ่มปลูกแล้วเว้ย ฟังนี่ทุเรียนเว้ย ขนาดที่ได้แยกกันยี่นี่มั้งรถเขาอ่ะ เขาแล่นกลับเส้นเก่าพวกนั้นต้องแล่นเข้าเพชรบูรณ์เนี่ย
ไปหยัง
ไปเติมน้ำมัน เพราะว่าเส้นหนองแดงบ่ นั่นเลยบ่มีปั๊มน้ำมันเลย ของที่เขามาเขาเฮ็ดถนนละ เข้าไปน้ำเขาบอกว่าอู้สาตั้งยี่สิบกว่านาที
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองเจ็ดห้า
ก็ไปแล้วเว้ย เออไปเส้นเก่าเขาดีกว่า น้ำมันเขาอยู่ได้เมื่อนึงอยู่ โอเค ไอ้ทององค์พระใหญ่
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองเจ็ดห้า
คือใส่เนี่ยวะ
เอากับเมื่อคืนนี่ดิไอ้พ่อ
โอ้
อ๋อ สมนั้นตรงไป เลี้ยว
อ้าวไปบ่ไปบ่คือกันเด้อนะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองเจ็ดห้าอีกยี่สิบกิโลเมตร
เนี่ยรถผู้ใดวะเดี๋ยวยังโทรถามมันว่าเติมน้ำมันเนี่ย
นั่นเติมมาแล้วบ่
เราต้องไปเบิ่งทะเบียนกันว่ารถผู้ใด มาคุณละป๋องมา อันว่าสามสามป่ะ นี่ เก้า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 
เออ
นะ
บ่ได้หรอก เบิ่งดากมันบิดเอาก็ได้หรอก อันจับสามดากมันบิดหลายแล้วล่ะ
สรุปแล้วว่าได้กัน
บ่ได้กันบ่ได้กัน อ่าบาบักขามหวานดู บ่รวยบักขามหวานแล้วนี่
แสดงว่าส่งทั่วประเทศเนี่ยเนาะ
ส่งทั่วแล้ว
ขายส่งฮอตนอกคนละ หลายมันเนี่ยผู้ใดกินก็ดอกกระเดียว
แม่น ส่งทั่วแล้ว
ของดี ของฝากเมืองเพชรบูรณ์
เมือง เพชรบูรณ์ เอาพี่ไอ้กับคนเพชรบูรณ์นี่เหรอ พิจิตรเอิ้น อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ โอ้ภูเขา
ถ้าพวกมีต้นไม้ใหญ่มาเนาะ ภูเขานี่เนาะ ต้นน้อยๆบ่บ่คือบ้านเฮาว่ะ
เอ้า เบิ่ง
บ้านเฮามันเป็นป่าทรงนี้ออกดงดิบไปพุ่นเนี้ย
เอาเบิ่งไก่สิดอก
ป่าที่กระตุกกันเลี้ยวเบิ่งแต่ต้นไผ่ก็รู้ด้วย มีแต่ป่าไผ่เด้ล่ะบ่เห็นมีต้น ยางต้นตะเคียนต้นดูใหญ่คือบ้านเฮา
อ่า
ไม่จิกไม่หังนี่เสียไหมคือบ่เห็น
โอ้สามสามแน่นอนวะ
เอาเขา เทียบได้กันบ่เทียบได้กันบ่ เก้าหรือสาม เก้าเก้า
เก้าเก้าอีเดีย สามไม่เติมน้ำมันดิ
แหวน มีแต่ปลาบักขามหวานฟังนี่ครับบักขามฟังพุ่นกับบักขาม
บางที่ก็บักขามหวาน
ขี่มาย้ำเมื่อคืนว่ารู้แล้วว่าจะของเรียนเลาะเขามาเนาะ
ก็รู้แล้ว
มันมืดแล้วมัน
จากวิว
มันมาตอนเช้ายังรู้ว่าเอ้านอนติดเขามาแล้วคือหนาวทว่า
จากว่าวิวเป็นยังไงล่ะ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับที่ได้หาหมองกินข้าวกัน เพราะว่า ตอนแรกว่าเหลือหนูเหลือลายอยู่เอาไปมา กินได้เพราะเกินคนสองคนกันเลย ตัดสินใจออกมากินข้าวข้างนอกดีกว่า คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ